สวัสดีค่ะทุกคนแอเล็กเองนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเล็กค่ะ วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่อาจจะสกปรกหน่อย แต่รับรองว่าช่วยชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ เมื่อ 2-3 วันก่อนเล็กได้บินเที่ยวหนึ่ง และตอนที่กำลังเก็บผ้าห่มก่อนเครื่องจะลงจอด เล็กเห็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุราวๆ 60 ถึง 70 ปี ได้ค่ะกำลังนอนหลับสบายเลย ท่านเอาผ้าห่มสีฟ้าของเครื่องบินผืนนั้นปิดหน้าไว้แน่น เหลือไว้แค่จมูกให้หายใจเท่านั้นค่ะ ณ วินาทีนั้นสัญชาตญาณของแอร์โฮสเตสที่บินมา 12 ปีอย่างเล็ก เกือบจะทำให้เล็กพุ่งเข้าไปดึงผ้าห่มผืนนั้นออกเลยค่ะ ทำไมเหรอคะ เพราะเล็กรู้ดีว่าผ้าห่มผืนนั้นมันผ่านอะไรมาบ้าง เล็กรู้ว่าทุกคนเวลาที่นั่งเครื่องบินโดยเฉพาะไฟระยะไกลๆ แล้วรู้สึกหนาวจนตัวสั่น การได้เห็นผ้าห่มวางอยู่บนเบาะที่นั่งนั้นคือฟางเส้นสุดท้ายทุกคนคงคิดว่า นี่มันสายการบินใหญ่โตขนาดนี้นะ ผ้าห่มพวกนี้ต้องผ่านการซักและฆ่าเชื้อมาแล้วแน่นอนสิคะ เพื่อนๆคะวันนี้เล็กจะขอใช้ประสบการณ์จริง 12 ปีของเล็กดึงมันบังตาผืนนี้ออกให้พวกคุณเห็นเลยค่ะ เล็กต้องบอกอย่างเคร่งเครียดมากๆเลยนะคะว่ามี 3 สิ่งบนเครื่องบินที่พวกเราคนในวงการไม่มีวันแตะต้องเองเลยค่ะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเอามาใกล้หน้าเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเราอย่างคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย พวกท่านมีภูมิต้านทานต่ำกว่าคนหนุ่มสาวอยู่แล้ว ในสภาพแวดล้อมที่ปิดและแห้งของเครื่องบิน การสัมผัสกับระเบิดเชื้อโรคทั้ง 3 อย่างนี้ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายมากๆ ลงเครื่องปุ๊บก็ป่วยเลยค่ะ วิดีโอในวันนี้คือข้อมูลวงในที่กลั่นมาจากใจทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้ทริปหน้ากลับมาแล้วคนในครอบครัวเป็นหวัด โดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือแม้กระทั่งติดเชื้อโรคที่ร้ายแรงกว่าเดิม ได้โปรดดูวิดีโอนี้ให้จบและแชร์ลงในกลุ่มครอบครัวของคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเปิดโปงความลับกันเลย สิ่งแรกไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ นั่นก็คือผ้าห่มบนเครื่องบินที่เราทั้งรักทั้งเกลียด หลายคนคงจะถามเล็กว่าเล็กคะผ้าห่มนั่นมันมีซองพลาสติกห่ออยู่นี่คะมีซองก็แปลว่าเป็นของใหม่สิคะ เรื่องนี้เบื้องหลังลึกซึ้งมากค่ะ ทุกคนจำหลักการนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าคุณบินเที่ยวบินแรกของวัน คือเครื่องบินลำนี้จอดค้างคืนที่สนามบิน แล้วออกบินเช้าวันรุ่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นผ้าห่มบนที่นั่งของคุณมีโอกาสสูงที่จะเป็นของใหม่ ที่ผ่านการซักฆ่าเชื้อและบรรจุใหม่แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่เที่ยวบินแรกของวัน เช่น ถ้าคุณบินไฟตอนบ่ายหรือไฟตอนค่ำและเครื่องบินลำนี้ได้บินมาแล้ว 2-3 เที่ยวบิน ผ้าห่มที่คุณได้รับอาจจะเป็นแค่ผ้าห่มที่ถูกพับใหม่เท่านั้นค่ะ นี่เป็นกฎที่รู้กันภายในของวงการนี้ค่ะ ในช่วงเปลี่ยนเครื่องระยะสั้นทรานสิตในเที่ยวบินระยะสั้น คือระหว่างที่ผู้โดยสารชุดก่อนลงจากเครื่อง และผู้โดยสารชุดต่อไปขึ้นเครื่อง ทีมทำความสะอาดอาจจะมีเวลาแค่ 15 ถึง 20 นาทีเท่านั้นในการทำความสะอาดทั้งลำ คุณลองคิดดูสิคะ 15 นาทีกับที่นั่งหลายร้อยที่ พวกเขาต้องเก็บขยะต้องเช็ดห้องน้ำต้องจัดเบาะที่นั่ง พวกเขาไม่มีเวลาที่จะถอดผ้าห่มหลายร้อยผืนออกไปทั้งหมด แล้วเอาชุดใหม่มาเปลี่ยนหรอกค่ะ ดังนั้นขั้นตอนการปฏิบัติงานของพวกเขาจึงเป็นแบบนี้ค่ะ ตราบใดที่ผ้าห่มนั้นดูไม่มีคราบอาเจียนที่ชัดเจน ไม่มีรอยเปื้อนขนาดใหญ่ และดมแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นที่รุนแรง พวกเขาก็จะหยิบมันขึ้นมา พับให้เรียบร้อย แล้ววางกลับไว้บนเบาะหรือยัดกลับเข้าไปในกระเป๋าด้านหน้าค่ะและผ้าห่มที่ดูสะอาดผืนนี้ผู้โดยสารคนก่อนเขาเอาไปทำอะไรบ้างคะ เล็กเคยเห็นภาพที่ทำให้เล็กขนลุกมา นับไม่ถ้วนเลยค่ะ บางคนถอดรองเท้า แล้วเอาผ้าห่มมาพันรอบเท้าที่มีกลิ่นของพวกเขา บางคนเป็นหวัดน้ำมูกไหล ก็ใช้ผ้าห่มผืนยักษ์นี้แทนทิชชู่เช็ดน้ำมูกเช็ดปาก บางคนเอาผ้าห่มปูบนพื้นให้ลูกๆคลานเล่น และที่แย่ที่สุด เล็กเคยเห็นผู้โดยสารเอาผ้าห่มรองก้น แล้วเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กตรงนั้นเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ตราบใดที่ไม่มีร่องรอยชัดเจนหลงเหลืออยู่ ผ้าห่มผืนนี้ก็จะมาปรากฏอยู่บนที่นั่งของคุณในอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา แล้วคุณก็หยิบมันมาห่ม หรือบางคนก็เอามาปิดหน้าเหมือนคุณป้าที่เล็กเล่าให้ฟัง ตอนแรกสะเก็ดผิวหนัง ไรฝุ่น น้ำลาย เชื้อราจากเท้า หรือแม้กระทั่งไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและผิวหนังของคุณโดยตรงเลยค่ะ ดังนั้นเล็กขอให้คำแนะนำเด็ดขาดตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนก็ตาม เว้นแต่ว่าผ้าห่มผืนนั้น คุณเป็นคนแกะออกจากซองพลาสติกที่ปิดสนิทด้วยมือของคุณเอง มิฉะนั้นห้ามให้ผ้าห่มนั้นสัมผัสผิวหนัง โดยเฉพาะใบหน้าของคุณเด็ดขาด ถ้าคุณพาผู้ใหญ่เดินทางด้วย กรุณาเตรียมเสื้อคลุมหนาวๆหรือผ้าพันคอผืนใหญ่ของคุณเองไปให้พวกเขาด้วย นั่นคืออุปกรณ์กันหนาวที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ โอเคค่ะ พูดเรื่องผ้าห่มจบแล้วเรามาดูสิ่งของชิ้นที่2กันค่ะ สิ่งนี้จะซ่อนเร้นยิ่งกว่าผ้าห่ม แต่ก็อาจจะสกปรกยิ่งกว่า นั่นก็คือกระเป๋าหลังเบาะที่นั่งที่อยู่ข้างหน้าคุณนั่นเองค่ะ ปฏิกิริยาแรกที่คุณทำหลังจากนั่งลงคืออะไรคะ ใช่ การยัดโทรศัพท์มือถือ พาสปอร์ต แว่นตา หรือแม้กระทั่งแซนด์วิชที่คุณซื้อมา เข้าไปในกระเป๋าด้านหน้าแบบลวกๆหรือเปล่าคะ หยุดเลยค่ะ รีบหยิบออกมาเดี๋ยวนี้ คุณคิดว่ากระเป๋านั้นมีไว้สำหรับใส่นิตยสารและคู่มือความปลอดภัยเหรอคะ ไม่เลยค่ะ ในสายตาของผู้โดยสารหลายๆคนที่ไม่ใส่ใจ นั่นคือถังขยะส่วนตัวที่สะดวกสบายดีๆนี่เองค่ะ ทุกครั้งที่เล็กบินเสร็จและตรวจเช็คห้องโดยสารเนี่ย ในกระเป๋านั้นมันคือคลังสมบัติจริงๆค่ะมีทุกอย่างเลย เปลือกกล้วยที่กินเหลือ กล่องแอปเปิล อันนี้ถือว่ายังสะอาดนะคะ ทิชชู่ที่ใช้แล้วขยำเป็นก้อน ข้างในห่ออะไรอยู่บ้าง เล็กก็ไม่กล้าคิด แถมยังมีหมากฝรั่งเหนียวๆติดอยู่ก้นกระเป๋าอีก และที่หน้าขยะแข็งที่สุด เล็กเคยเห็นการยัดผ้าอ้อมเด็กใช้แล้ว หรือถุงอาเจียนที่มีของข้างในใส่เข้าไปในกระเป๋านั้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าพนักงานทำความสะอาดจะมาเก็บขยะ แต่โดยปกติแล้วพวกเขาแค่เอาขยะชิ้นใหญ่ออกไปเท่านั้น พวกเขาไม่มีทางและไม่มีเวลาที่จะเอาผ้าเช็ดฆ่าเชื้อ มาเช็ดซับด้านในของกระเป๋านั้นหรอกค่ะ ก้นกระเป๋านั้นที่มืดและอับชื้น มันคือโรงแรม 5 ดาวของเชื้อโรคเลยค่ะ เชื้ออีโคไล อีโคลี เชื้อสแตฟิโลคอคคัส สแตฟิโลคอคคัส กำลังจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานอยู่ที่นั่น คุณลองคิดดูนะคะ คุณเอาโทรศัพท์มือถือใส่ลงไป โทรศัพท์นี้ก็จะมาแนบอยู่กับใบหน้าของคุณ คุณจะเล่นมัน ในขณะที่กำลังทานอาหาร คุณหยิบโทรศัพท์ออกมา เชื้อโรคก็จะติดมาที่มือคุณ แล้วก็เข้าปากคุณไป หรือผู้สูงอายุเอาแว่นอ่านหนังสือใส่ลงไป แล้วหยิบออกมาใส่ที่ตา นี่มันเหมือนกับการนำภัยร้ายเข้ามาสู่ตนเลยนะคะ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้สร้างนิสัยใหม่กระเป๋าหลังเบาะนั้น นอกจากนิตยสารและถุงทำความสะอาดที่เขาใส่ไว้ ห้ามใส่ของใช้ส่วนตัวของคุณลงไปเด็ดขาด โดยเฉพาะของกินและของที่สัมผัสใบหน้าค่ะโอเคค่ะ สิ่งสุดท้าย และเป็นสิ่งที่เราสัมผัสบ่อยที่สุด โต๊ะวางอาหารขนาดเล็กค่ะ โต๊ะเล็กๆนี้ก็น่าจะสะอาดสิคะ เล็กเห็นพนักงานทำความสะอาดเขาก็เช็ด นี่คะ ใช่ค่ะ เขาเช็ดค่ะ แต่เขาใช้อะไรเช็ดคะ ในช่วงเปลี่ยนเครื่องที่เร่งรีบ บางครั้งผ้าผืนเดียวอาจจะถูกใช้เช็ดตั้งแต่แถวแรกยันแถวสุดท้าย ผ้าผืนนี้เพิ่งเช็ดที่วางแก้วที่อาจจะเปื้อนน้ำลายของผู้โดยสารคนก่อน ตอนนี้ก็มาเช็ดโต๊ะเล็กๆที่คุณกำลังจะวางขนมปัง และการใช้งานของโต๊ะวางอาหารนั้น เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการไปมากเลยค่ะ ทุกคนคงเคยเห็นภาพในอินเทอร์เน็ต หรือเคยเห็นกับตาตัวเอง ผู้โดยสารถอดรองเท้า แล้วยกเท้าที่ใส่ถุงเท้า หรือแม้กระทั่งเท้าเปล่า ขึ้นมาพักบนโต๊ะเล็กๆนั้น ผู้ปกครองบางคนวางลูกบนโต๊ะ เพื่อเปลี่ยนผ้าอ้อม หรือจัดการกับสิ่งสกปรกอื่นๆ ถึงแม้ว่าพวกเราแอร์โฮสเตสเห็นแล้วจะรีบห้าม แต่เราไม่สามารถจ้องมองที่นั่งทุกที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ก่อนที่คุณจะขึ้นเครื่องโต๊ะวางอาหารเล็กๆนั้น อาจจะเพิ่งผ่านวิกฤตชีวภาพมาหมาดๆ แล้วคุณก็ขึ้นเครื่องพับโต๊ะลงมา ยังไม่ทันเช็ด ก็เทถั่วลิสงกินบนนั้น หรือเอาหน้าฟุบลงไปนอน สำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำ นี่คือหายนะเลยค่ะ เกราะป้องกันผิวหนังของผู้สูงอายุบางอยู่แล้ว ระบบทางเดินหายใจก็เปราะบาง การสัมผัสกับสุดยอดเชื้อโรคเหล่านี้ทำให้พวกท่านกลับบ้านแล้วท้องเสีย โดยไม่ทราบสาเหตุ ผิวหนัง อักเสบ บวมแดง คัน หลายครั้งก็มาจากสาเหตุนี้เองค่ะ โอเคค่ะ ฟังจบทั้ง 3 อย่างนี้แล้วรู้สึกว่าบินเครื่องบินไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ เล็กเปิดเผยเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างความกังวล แต่เพื่อทำให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเอง ในเมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ เราก็ต้องเปลี่ยนนิสัยของเราเองค่ะ ตรงนี้เล็กจะสอนขั้นตอนการทำความสะอาดก่อนขึ้นเครื่องที่เล็กใช้เองค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่พาผู้ใหญ่เดินทางด้วย ขั้นตอนเหล่านี้คือเสื้อเกราะป้องกันสุขภาพของพวกท่านเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 พกทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อติดตัวไปด้วยค่ะ อย่าพกแค่ทิชชู่เปียกธรรมดาๆนะคะ ต้องเป็นชนิดที่มีแอลกอฮอล์ 75% สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อขึ้นเครื่อง หาที่นั่งได้แล้วไม่ใช่การเก็บกระเป๋า หรือเล่นมือถือ แต่คือการดึงทิชชู่เปียกออกมา 1 แผ่น เช็ด โต๊ะวางอาหารทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างละเอียด ที่พักแขนหัวเข็มขัดนิรภัย และปุ่มปรับเบาะที่นั่งด้วยค่ะ เช็ดเสร็จแล้วให้ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเองตามธรรมชาติ ประมาณไม่กี่สิบวินาที เมื่อนั้นพื้นที่เล็กๆ ส่วนตัวของคุณก็จะค่อนข้างปลอดภัยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เตรียมอุปกรณ์กันหนาว ส่วนตัวค่ะ อย่างที่เล็กบอก ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมเสื้อคลุมมีฮู้ดหนาๆ หรือเสื้อขนเป็ดบาง เบาติดตัวไปเวลาอยู่บนเครื่องหนาวก็ใส่เสื้อผ้าของตัวเอง ใส่หมวกด้วยค่ะ ถ้าหากไม่ได้เตรียมไปจริงๆ และจำเป็นต้องใช้ผ้าห่มของเครื่องบิน โปรดจำไว้ว่าห่มแค่ส่วนตัว ห้ามห่มเกินคอขึ้นไปเด็ดขาด และพยายามใส่เสื้อผ้าแขนยาวขายาว เพื่อลดการสัมผัสโดยตรงระหว่างผิวหนังกับผ้าห่มค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จัดการของใช้ส่วนตัวให้ดีค่ะ โทรศัพท์แว่นตา พาสปอร์ตให้ถือไว้ในมือ หรือเก็บไว้ในกระเป๋าของคุณเอง วางไว้ใต้เบาะที่นั่งและเด็ดขาด คือไม่แตะต้องกระเป๋า หลังเบาะที่นั่งนั้นหากต้องทานอาหารบนเครื่อง อาหารที่ตกลงบนโต๊ะวางอาหาร ถึงแม้จะดูสะอาดแค่ไหนก็ตาม ห้ามเก็บขึ้นมากินเด็ดขาด กฎ 3 วิ Three Second Rule ใช้ไม่ได้บนเครื่องบินค่ะ จริงๆ แล้วพูดโดยสรุปก็คือแค่คิดไปอีกขั้น และลงมือทำเพิ่มอีกหน่อย ค่ะ พวกเราคนหนุ่มสาวร่างกายแข็งแรง อาจจะเจอเชื้อโรคหน่อย กลับไปนอนพักคืนเดียวก็หายแล้ว แต่ผู้ใหญ่ที่บ้านเราทนไม่ไหว กับการป่วยแบบนี้ค่ะ ไข้หวัดใหญ่ครั้งเดียว ท้องเสียครั้งเดียว อาจจะเปลี่ยนทริปที่เคยสนุกให้กลายเป็นฝันร้ายได้เลย เล็กทำวิดีโอนี้ก็เพื่อหวังว่าทุกคนจะสามารถเป็นยามเฝ้าระวังสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่พาพวกท่านเดินทางได้ค่ะ การได้เห็นพวกท่านไปอย่างมีความสุข และกลับมาอย่างปลอดภัย นั่นคือความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราที่เป็นลูกหลานใช่ไหมคะ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอวันนี้มีประโยชน์กับคุณ หรือคุณรู้สึกขยะแขยงกับข้อมูลวงในที่เล็กเล่าไป และคิดว่าจำเป็นต้องเตือนคนรอบข้าง ได้โปรดกด super like ให้เล็ก และแชร์วิดีโอนี้ให้กับครอบครัวและเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือคนที่กำลังจะพาครอบครัวไปเที่ยว อย่าลืมกดติดตามช่องของเล็ก และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมวันนี้ เล็กคือ Air Hostess เพื่อนของคุณ แอร์เล็กค่ะ ขอให้ทุกเที่ยวบินของคุณสะอาด ปลอดภัยและไม่เจ็บป่วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย